สวัสดีค่ะ ช่องเล่นกินเที่ยวนะคะ วันนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังอยู่ที่บ้านจังหวัดนราธิวาสค่ะ วันนี้เรามีเมนูกุ้งหวาน ใช้กุ้งทะเลตัวเล็กๆอะค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูของเขา เนี่ยนะคะ ในหม้อนี้ประมาณ สามกิโล เอามาตัดหนวดออก ก่อนจะต้มก็คือใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำตาลอื่น เพราะว่าใช้น้ำตาลอื่นสีเขาจะไม่ ไม่สวยอย่างนี้ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เกลือ อันนี้สัดส่วนของที่แม่ใช้ก็คือกุ้ง สามกิโลกับน้ำตาล หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมสองหัว บุบๆลงไป เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อน แล้วใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาครึ่ง ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะน้ำกุ้งเยอะมาก เราเคี่ยวสักพักน้ำกุ้งเขาจะออกมา อันนี้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนู้น เพราะว่ายุ่งมือมาก อันนี้มาให้ดูตอนสำเร็จแล้วอุ่น อันนี้เก็บไว้ได้เป็น เป็นปีๆเลยนะคะ กุ้งหวาน แล้วไอ้เจ้ากุ้งเนี่ย โหย ทำอาหารอร่อยมาก ทอดก็ได้ที่เคยทำคลิปลงไปให้ดูนะคะ ทอดก็ได้เนี่ยว่าวันไหนจะทำพล่ากุ้งสดทานกัน วันนี้ทำเยอะค่ะ วันนี้ทำให้ไว้ในครอบครัว เดี๋ยวว่าจะมีทำอีกเรื่อยๆ เพราะว่าฤดูกุ้งอันนี้หายาก ส่วนเดี๋ยวจะให้ดูอีกหม้อนึงนะคะ อันนี้ อันนี้ห้ากิโลค่ะ แต่แบบสูตรน้ำตาลน้อยกว่า อันนี้ของน้า น้าจะพาไปกรุงเทพไปฝากญาติที่กรุงเทพเขานะคะ กุ้งหวานมันต้องหวานค่ะ มันจะได้เก็บไว้นานๆ สีจะแตกต่างเห็นไหมคะ ความหวานน้อยกว่า สีก็จะด้านๆกว่า ส่วนอันนี้ถึงความหวานมากกว่า นี่จะเก็บไว้ได้นานเลย รับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอนชัวร์ สูตรนี้ ไม่ได้หวานมาก เราเอาตัวนี้ไปทำกับข้าวก็ยังได้นะคะ ใช้ตำส้มตำแทนกุ้งแห้งก็เลิศอ่ะ บอกเลย สำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเมนูนี้นะคะ ให้ถามลงไปในคอมเมนต์ได้ค่ะ มีเวลาเราจะเข้าไปตอบนะคะ เนี่ยค่ะ เคี่ยวประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็พออีกวันนึงก็อุ่นไปเรื่อยๆ สีเขาจะสวยเอง เราไม่ต้องใส่สีเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ กรอบแน่นอน กุ้งสดๆ หาทานยาก ฤดูของเขาแล้วล่ะช่วงเนี้ย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ